เวลาที่ดีนี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้า มาสายมาก ว่าจะ งาน งานก็เป็นเกลียว พอ พอเสร็จงานตัวเองต้องมารอคนที่ไม่มีงานอีก โอ้ย ต้องดึงต้องลาก ก็ขอบคุณพระเจ้า แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้มา ก็ได้มา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่แล้วก็คุยกันนะบอกว่า เอามาปลูกมัน พอตอนเย็นบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราต้องไปโบสถ์แล้วนะ ทีเนี้ย ก็คุยกันอยู่ดีนะก็เลยบอกว่าเออแต่ว่าครอบครัวอาจารย์ติดฉีดติดเชื้อนะพยาบาลเพิ่นว่าอ้าวสัตว์หยุดก่อนหยุดก่อนเพิ่นว่าอ้าวคนขับรถไม่มาก็มาไม่ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะอ่า ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้ ชีวิต ที่ติดตามกับพระเจ้าแต่เรากับมนุษย์คนบาป ไม่ได้นิดหนึ่งของพระเยซูเลยเพราะว่าพระเยซู รู้ว่าถ้าเดินเข้าไปในเมืองเนี่ย ยังไงก็ต้องถูกตรึงจะถูกจับถูกฆ่าถูกตรึงแล้วต้องตายแต่พระองค์ไม่หนีนะพี่น้องพระองค์ยังไปนะทั้งๆที่รู้แต่พระองค์ก็ไปแต่เรารู้แต่ว่าอ่าศิษยาภิบาล ติดเชื้อไม่ได้มาจ้อยขอบคุณพระเจ้า ก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้า ลูกไม่ได้ครึ่งของพระเยซูไม่ได้นิดเดียวเลยแต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่ได้เข้าแบบถ่ายทอดสด ที่โบสถ์วังน้อยเพราะว่าที่นั่นก็คงจะติดเยอะ แล้วก็เหลือแต่ทีมนมัสการแล้วก็อาจารย์ก็ ขอบคุณพระเจ้าก็ได้เข้าไปส่องในอาทิตย์ที่แล้วได้นมัสการร่วมแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้เข้าไปส่องนิดนึง รอพยาบาลกินข้าวกำลังนมัสการเลยก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเลี้ยงดูการอวยพรแล้วก็ ตอนนี้ น้ำ กะว่าจะแห้งหน่อยก็มาอีกกะว่าจะแห้งหน่อยก็มาอีก คาดว่าไอ้ตรงที่อยู่ติดบ้านเนี่ย ถ้าถ้าไม่ได้ดำก็คงจะดูดน้ำออกเลยถึงจะหวานได้เพราะน้ำมันลึกมากขนาดนี้ละก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็พี่น้องมีไหมคะที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร มีไหมคะ คุณครูคุณครูคุณครูเพิ่งเห็นมีไหมคะพระพรมาเล่าให้ฟังหน่อยหายไปนานนาน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ หายไปนานจริงๆค่ะ สี่ปี ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงมีวาระของทุกเรื่องราว ข้าพเจ้า ไปถึงอยู่นั่นแต่ข้าพเจ้าก็ไปที่โบสถ์บ้านบึงของอาจารย์อัญชลีอะค่ะ ในภาคตะวันออกช่วงนี้เขามีค่ายฟื้นฟู แล้วก็ได้ได้เข้าค่ายทางไลน์ทาง ทาง YouTube ที่ ผู้นำส่งมาให้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการได้ย้ายกลับบ้าน ข้าพเจ้าได้กลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ระเหเร่ร่อนอยู่ในทีมธุรกันดารอยู่สี่ปี ข้าพเจ้าได้กลับบ้านแล้วมาอยู่ที่ โรงเรียนบ้านเกาะปุงอยู่จะกงนะคะ อยู่จะกงอยู่กฤษณาอยู่แถวสวัสดีแถวนั้นนะคะรอบๆข้าพเจ้าเชื่อว่าทุกอย่างมีวาระ มีวันเวลามีการเปลี่ยนแปลง และซึ่งเรื่องของข้าพเจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่าง ในชีวิต ก็ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าที่เราได้พบสิ่งดีงาม และเราได้มาเจอกันอีก ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เจ้าอวยพรขอบคุณ น้องมีอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะทำการต่อไปเนาะ ถวายทรัพย์
ร้องเพลงสักเพลงหน่อยครับ ทุกคนต่างกำลังเตรียมทรัพย์สมบัติจะถวาย พระเจ้า ร้องเพลงสักเพลงหน่อยครับใครเสียงได้
วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ ที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ จงชื่นชมยินดี และร้องเพลงสรรเสริญ วันนี้เป็นวัน วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ อาเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่เราจะร่วมมือมาที่ ยื่นมือมาที่ทูลถวายสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์ในการทรงนำและทรงสถิตและการเรียกที่มาจากพระเจ้าและเช้านี้ที่เราได้นำทรัพย์นั้นคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ขอให้ทรัพย์นี้จะเกิดผลมากมายในราชกิจของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรมือทุกมือที่มียื่นถวายไปและผู้ที่ยังไม่มีแต่ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและอวยพรเขาในวันข้างหน้าและขอพระเจ้าทรงประทานสันติสุขและขอพระเจ้าทรงอวยพร ในทุกสิ่งในหน้าที่การงานของเราที่เราจะมีเพียงพอและพอเพียงในชีวิตของเราและเราขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน